ไม่อยากเล่นเดี๋ยวเลอะเหรอคะ เดี๋ยวหนูจะผิวเลอะเหรอคะ ชะงัก ชะงักอะไร
ตกใจเสียงห้องตะกี้ก็หัก
ขึ้นมา แล้วเสียงไหนที่มา ต้องงอนพ่อใช่ไหมถึงจะร้อง
อ่ะเล็กยุ้ยขึ้นมา
เรียกน้องมา
โอ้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  โอ้โอ้ตกใจเสียงรถ ตกใจ เออ รถมาถี่ไปหน่อยค่ะ โอ้ห่างกันนานไปหน่อยด้วย ขอนอ่อน ยุ้ยสวยสะพรึง เหมือนยุ้ยจะรับจบนะคะโอ้ แสนรู้จะขี้ตื่นขี้กลัวหน่อย ยุ้ยก็ต้อง ละจากการสปาโคลนนะคะขึ้นมาปลอบใจเพื่อน นี่ดูไซส์นะคะจากด้านหลัง ก้นหนา ตาโตนะคะ คือน้องแสนรู้ <coughs> นี่คือวิธีการปลอบใจเพื่อนนะคะ ของน้องสาวยุ้ย <laughs> ลวงก้น ขวัญไอ้ขวัญมา